นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกิ่งการกุลวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านนาคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษา แบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอนำเรียน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านนาคำ ตั้งอยู่เลขที่ 192 หมู่ 3 บ้านนาคำ ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ไร่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากข้อมูล 10 มิถุนายน 2565 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน และมีนักเรียนจำนวน 145 คน
โรงเรียนบ้านนาคำ บริหารงานโดย นายเบญจพลสุภาจิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจและกลยุทธ์ของโรงเรียน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา กำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดกิจกรรมผ่านโครงการตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามดำเนินงานตามนโยบายแบบแผนปฏิบัติการ เพื่อนำผลมาพัฒนา มีการจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมกับโครงการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการระดมทุนทรัพยากรจากชุมชน ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรเพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดในคำอธิบายรายวิชา ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำไปจัดทำหลักสูตรรายวิชา จัดทำแผนบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน มีการสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามตัวชี้วัด มีการวัดผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำสื่อ นวัตกรรม เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีผล RTNT คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ และการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ผ่านการรับรองอยู่ในระดับคุณภาพดี จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการกำหนดในแผนปฏิบัติการ มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง จัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี และกิจกรรมแนะแนว พร้อมทั้งกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา ทำตนให้มีประโยชน์ต่อสังคม ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง พร้อมรายงานการอบรม มีการกำหนดข้อตกลง เพื่อพัฒนางานของครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนที่ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง มีการเข้าร่วมอบรมออนไลน์ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานศึกษา สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน รายงานผลการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครูดีไม่มีอบายมุข และครูดีศรีบึงกาฬ ผลสัมฤทธิ์ RT และ NT ของโรงเรียนบ้านนาคำ เฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านทางการเรียนรู้ 5 ฐาน ดังต่อไปนี้
1. ฐานหอยเชอรี่พาเพลิน ฐานนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิต เรียนรู้วิธีและขั้นตอนการเลี้ยงหอยเชอรี่ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การสร้างวินัย ความรับผิดชอบของนักเรียน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความเสียสละ รู้จักพึ่งพาตนเอง มีความสามัคคีแบ่งปันซึ่งกันและกัน และฐานหอยเชอรี่ นี้ยังมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน
70 ปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา70 ปีที่ลูกสำนึกตลอดมา เป็นบุญหนักหนาที่ได้เกิดมา
2. ฐานยางพาราสร้างอาชีพ ฐานนี้นักเรียนจะได้รับ
เสียงเล็กๆของประชา
รู้ วิธีกรีดยางพารา
สำหรับใคร
การสร้างรายได้จากยางพารา
คง
และสร้างคุณธรรม ให้กับนักเรียนมีความขยันหมั่นเพียร มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ
ใครกันที่เข้าใจ
และ ตรงต่อเวลา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ รู้จักการแบ่งหน้าที่ ความรับผิดชอบ และเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน ได้แบ่งเบาภาระผู้ปกครอง
เหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร
3. ฐานสหกรณ์โรงเรียน ฐานนี้นักเรียนมักจะได้เรียนรู้วิธีดำเนินงานของสหกรณ์ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้จักการตลาด วิธีคิดผลกำไรขาดทุน สร้างคุณธรรมให้นักเรียน มีวินัย มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ มีความขยันหมั่นเพียร การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะการซื้อขาย และกระบวนการแก้ปัญหา จากการปฏิบัติจริง โดยยึดหลักการบริการที่มีความยุติธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการประชุมสมาชิกเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พอมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลอง
4. ฐานเขตพื้นที่คุณธรรม ฐานนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ ขั้นตอนการทำความสะอาด การเก็บรักษาอุปกรณ์ การทำความสะอาด และการสร้างอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่น ไม้กวาดทางมะพร้าว ผ้าเช็ดโต๊ะ รู้จักใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดให้เหมาะสม ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รู้จักการคัดแยกขยะ การนำขยะมารีไซเคิล นำขยะมาประดิษฐ์ของใช้ในโรงเรียน มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ฐานเขตพื้นที่คุณธรรม เป็นการปลูกฝังให้นักเรียน มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และมีความเสียสละต่อสังคม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
พ่ออดทนตรากตรำเพื่อเรามานาน ไม่เคยเห็นสักวันที่พ่อเคยท้อใจ
5. ฐานปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ฐานนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ความหลากหลายของพืชผักสวนครัว การปลูกผักที่เหมาะสมตามฤดูกาล การขายผักสวนครัว การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และนำผักสวนครัวมาประกอบอาหาร โครงการอาหารกลางวัน ฐานปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ยังสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียน มีความอดทน มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ และตรงต่อเวลา พร้อมกับการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน การใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์ การมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน
จะเชื่อในผลของการทำดีไม่เสื่อมคลาย
โอกาสนี้โรงเรียนบ้านนาคำขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ
แม้ยังมีลมหายใจ ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี